เราก็มาเตรียมกันเลยเนาะค่ะ นี่กะน้ำยานางค่ะตำใส่กับข้าวเบื่อค่ะพี่น้อง เทลงไปเลยนะจ๊ะ ง่ายค่ะ น้ำปลาแดกเนาะค่ะใส่ลงไปเลย พยายามค่อยๆคนนะคะมันจะติดก้นหม้อ พริก เกลือค่ะ ใส่เกลือนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ตามประเด็กก็จะใส่ผงนัวนะคะ ผงชูรสไปเลย อืมจะเป็นหอม ใส่บกบวบเนาะค่ะลงไป บักบวบกับดอกยอดบักอื้อค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดนะคะ ปาดหอม อบค่ะ เปิดหม้อกันเลยจ้ะ ว้าว คือเดือดแท้ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย หอมคักจ้ะ ชิมเบิ่งค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ จักหน่อย อืม พอดีค่ะ ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ลงไปเลย ผักอีตูค่ะ หอม นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บคัก ปิดแก๊สค่ะ
นี่เด้
มาเล่นพี่แม่บอกมาเล่นพี่นั่งลงนั่งลงดีๆไม่
เนี่ยหอยว่าเป็นตีบักไหนตีหมาตัวนี้
นั่งลงนั่งลงเขาไปในท่อนั่นเดี๋ยว ให้เอาหัวดูดเขาในท่อ
เอานี่ นั่งลงดี
บาดขี้ต้มไปดอกกกขี้อ่อนแล้วมันคักแห้ง
เห็นเพลงนี้คิด คิดพ้อบักกล้วยกับอีนัด
เพลงใหม่บ่ชุดใหม่บ่นี่ เออ ภาคสองไม่ได้ย่างสอง
เอ้บักหุ่งอีก
ฮะ
นั่นเด้บักหุ่ง
นี่มันเหลืออยู่นี่ที่ดาย
ตัวนั้นมันเหี่ยวแล้ว อยู่ข้างใน
มันกินหลายเลยเขาไปเบิ่งแต่กี่คนการพยายาม
อ๋อน้องเฮาไปแถวอยู่ไป
มันเห็นกับขอลั่นมันบ่ตือ
โอ้แมงวันโหแมงวันเลย
พอเรื่องการพยายามเขาเลยปลดมา
บายจะมาทำอีกเฮ็ดเฮ็ดอันนี้เขามาพี่
มันกินหลายกว่ากูปีอยู่เลย
แต่ยังมาทำอีกก็เลย อันนี้ผัด
ตกขามองอันนั้นนะเห็นเห็นต้องให้พยาบาลไต่ให้เจ้าลงมานะ
อืมเห็นอยู่
มาตั้งตรงหน้า
มันออกมากินอยู่
ออกมา
นี่นะ
ตัวนั้นก็ทางไปยิ่งไก่ปลาเนาะ
แม่นสิโดนเบิดแล้ว
ยังรู้ยัง พยายามตัวไหน ฮะ นั่นนี่มันงอๆนะไม่งอๆมันไม่งอๆหรือไม่งอๆนั่นนั่น ไม่งอ
เติมหลายเลยเด้
เหมือนเฮ็ดมันโดดตาย
บ่แม่นฮอดสิว่านเขาบ่เฮาไป
หมดเลยกินพอดี
มันก็ต้องยิงบอกว่าหน่อยว่ะ
อืม
นี่ค่ะ
นั่นน่ะ ไปนาแรงมันจะไปนอนไสมึงว่า
ๆอืม
โอ้ยมื้อนั้นมันออกมาทั้งเฮือนพญาสร้างซอเป็นสิบเลย
โอ้ยมันหลาย
กินอยู่รอกรอบอุ้ยเขาว่า
ที่เบื้องต้นนี้นะ
มันหลายตั้งแต่พวกผู้อันนี้พูด
ต้นแก้มแก้มด่าน
ไก่ปลาน่ะ
แก้ม
เดี๋ยวยังมาอีกเอง
โอ้
ถึง
เนาะ
พอไปตะกี้มันบ่ทันสุก
ลืมแล้วบ้าน
สุกแล้วมันโดนน่ะ
อืม
ต้นมึงอยู่เลยถามต้องมาถามเมื่อแก้ม
อืมแม่นอยู่อยู่นู่น
อืมแก้มด่าน
ตัวมึงพากูไปยามกลับมา มันบ่ต้องเฮาไปจอด
โอ้แมงวันมันซื้อมาคิดมาบ้าน
ต้นนั้นกินหลายกูก็คู่ปีได ต้นทั้งให้พยาบาล มันอันนี้
ไปเบิ่งบ่
เออ
ตรงไหนมันบ่
เออ
กินอ้อมต้นอยู่เว้ย
หลายมันจงวะ
ยังไรอยู่
ที่บุมันเลย
กูปีเห็นกินหน่วยสองหน่วยสั่นได
บ่มันมีบักขาม
มีเนาะ
ตัวนั้นแหละตัวมันสิแก่
ปีกายได้โตได้สามตัว
อืม
มันกินหน่วยหนึ่ง เห็นกินมือละหน่วย การพยายามที่ปลูกไม่สูง
แมงวันโอ้
แต่ว่าก่อน
ดูกันไป
ปลาซิวสอนปลาซิวมาก่อนแรง
โอ้ ทำมามันหนาว
อ่า มาแต่ยังคืนเขายังสอนอยู่ ยังคืนเขายังสอนอยู่
ใช่จ้ะจ้ะ
<laughs> กูนี่แหละวันนี้นะ
เห็นบอกว่าหลานเขามาสอนพี่กายตั้งซีเนี่ยสอนน้ำคลอง สอนน้ำคลองคลอง
จะจับแม่ทำ มามาเฮ็ดบ่
ผมอยู่
ปิดโทรศัพท์เนี่ย
ที่ตอนสอบ
ขวดขวดขวดเขาสอนบ่
กิน ม่วงเลย
ลองลองเนาะ ต้นห้าพวกพี่บางกับต้นห้า
ตัก
เห็นหอยกินหน่อยๆแล้ว
ตักตัก
ว่าผลงานหลาย
ตักตัก ตักเลย ตักตักตัก ตักใส่ตักใส่ ตักให้มันเต็ม ตักให้มันเต็มตักให้มันเต็ม
โอ้ยผมไปหาเห็ดกับเพิ่น พอเห็น
อ่าอ่านี่อ่าอ่าอ่า
ไก่ป่ามันคือสิขุ่นแท้ข้อยว่า มันขุ่นเลย
ตักใส่มันเต็มตักใส่มันเต็ม
เห็นหาหกตัวกะสิยิงกะ
มันเป็นไก่บ้าน
ไก่บ้านบ่ข้อยว่าฮะ
แต่ยิ่งงานเป็นไก่บ้าน
แบบไปก็เกี่ยวนะ
โอ้ยแมงวันโสดแมงวันเนี่ย
อืมขอเอาบุกออกมาลง
เออตักใส่ลูกตักใส่ เอาตักเลยเลยเออ
บางตัวหนึ่งคือส่งมันสมไก่บ้านเนาะ บ้านม่วนมันคือไก่ป่าอยู่ข้อยว่า
ว่า ว่า ไก่บ้านกับไก่ป่าอยู่หันมันสมกันแล้ว อยู่น้ำกัน
มันอยู่นำกัน
สดหนาดี
บ้านข่อยว่า ถ้าเป็นไก่บ้านมันคือสิหารของปลาเลือกแท้ข่อยว่า
นี่บอกข้างนั้นหลอดได้ไหนไก่ปลาตัวหนึ่ง
หืมออกลูกตามตัว
ไก่ปลาเหรอ
อืม
เอ๊ะ มาอยู่น้ำไก่น่ะหลอดเลย
เห็นบอกเขาไก่ไก่ไก่ปลาถ้าเขาออกเขาถักขายเห็นบอก
แม่นนี่อัน
ตัวใหญ่ได้ข่อยเห็นนั่น
เออเขาเบิ่งข่าวมัน ลงเพชรสาย ตรงไป
เออนั่นๆซ้ำตัวนั้นน่ะ ซ้ำนั่นน่ะ
มันได้จังไหนคือได้มา
ห้าตัวเว้ยมันคือคุ้นแท้ข่อยว่า
อันของพญาหลวดมันมาอยู่อันห่วงมันไปอยู่น้ำไก่เพิ่นเลยประตูไร่พยายามเป็นไก่บ้าน
หืม
มันขึ้นอยู่ทางกกบาม อย่าไปไก่น่ะหลวดจังสิเสียเงินเพิ่นอีกพอไปมาไปอยู่กับไก่น่ะหลวดเจอแบบนี้
ไก่ปลาตัวนั้นมันของแท้บ่เบิ่งมันบินหู มันบินปุ๊บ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 
โว้ย
ว่ามันนกกด
บินจากรอสาประการพุ่นแล้ว สาระเบาท่าพุ่นบิน
เบิ่งนกกดแล้วก็เลยเอาแม่งอัน
บินไม่ไป
ไก่ปลาน่ะ
ไปใหม่มันมีดอกไปบาท
บัดนี้ ข่อยไปหาเห็ดเนาะข่อยว่า
เมื่อกี้ให้ให้เราสวนเลยกี้
ไก่บ้านบ่บัดมันตื่นข่อยว่ามันบินบ่เห็นสนเลยบัดนี้โอ้ยหามันกูยิงเอา
สวน ไอ้ป่าให้เราสวนนี่ สวนสภาพนี่
เอามาเลี้ยงมัน
กับไข่ดอกแนวนี้วะ
มันไปเรื่อยๆตัว
เอาเพื่อนมั้ง
มันย้ำมาเรื่อยเลย
ทุ่งเลยไปยี่มึง มาแต่เอียงมัน
บัดไปถาม
เฮ็ดบัตรบ่
ตัวอีไหมว่า
ไปไฟฝ่าไปขอไฟบ่
โอ้ไปเฮ็ดไฟฟ้ากำลังมา
แม่นเพิ่นไปก็ไผล่ะ
มาบอกพอจะเด็ด ก็พวกพ่อที่เด็ด
ขอหมอ
บอก
ไปขอหมอ
หัวหมอ
อืม พวกสุพงสุพรรณมาเมื่อเจ้าล่ะ ซุ่มบัว
อืม
มันจะไหนไหว มันเป็นผู้แดงเลย มันจะไม่ได้ ไหนบ่อีกผู้แดง
หน้าสายนั่นไปเบิดบอกเขา
ไปเบิดแล้วเขา
บอกไฟแล่นผ่าน แต่สิบ่ไปในจะลุงตุ๋ยบ่
จังมาไว้
มันบ่นายป้าไปบ่
ไปอีกคำแล้วอย่างเดียว โอ้ยไปหมอไฟพอดีไปเสียค่าไฟพอดี กูไปฝากเขาไว้เนาะ
เพราะว่าพอที่เด็ดเพราะว่าพอที่เด็ดไปพอมันื
อ ม
บอกลุงบนสีลุงดำ
อืม
ไปมันก็บ่ไปตัวสายไฟฟ้าหลุด
ตีมาแล้วลูกเด้อ
แม่น ต่อยห้องไปจะไหนไว้อยู่บ่
คือเฮาสิไปกับเขาบ่ทันมีหยังอยู่เว้ย
พวกเฮาบ่ไปจะไปแล้ว
ต่อยทางอยู่ไปจะไหนไว้อยู่บ่
บอกว่ายังตาบอดตาเจ้าอยู่เด้อเดียวนี่เด้อ
บอกแต่ว่าเขาถามได้เพิ่นว่าอู้ถามก็ถามไกลโพดเว้ย
ว่า
เบิ่งนี่
ว่าเขารออีก
เขาอยากให้อยู่หมอแต่ว่าเฮาที่สิลงทุนหลายแฮง
ไปจังไหนผุนสาอยู่สา
ปากกาเขามาทั้งเสียงพญากเกษตรเอี่ยม
มันบ่แม่นดอก ถ้าบ่หาก็ไปน้ำเลี้ยงนั่นบ่ตกอีดีนี่
แม่น
นี่แหละ
ลงเลยเลยนั่งลงเลยเลย
หน้าบอกพี่หน่อยกับแปดเสาเว้ยหักไปหาหน้าพี่หน่อย
มาสอดลูกมาสอดตักลูกสอดตัก เรื่องพี่หน่อยไปไปแล้วลงว่ะ
ว่าแต่ว่าถ้าว่าถ้าเพิ่นปล่อยมาผีกวน บาดจะไปขอเขาช่วยน้ำคนสิได้สิได้อยู่ได้สิได้ไว้อยู่ได้เนาะ
เฮ้ยมันเป็นจังไงเดี๋ยวจังไรคนนี้
ใช่เบิดสาย
สิได้ใส่น้ำกันเบิดอยู่ บาดเพิ่นขอแวะก่อนมันก็เลย
แต่ที่ยังหนาดีแท้เดี๋ยวนี้เหรอ หำมือเข้ามามันไปค่างานศพยายแย้มพวกเฮาเฮ็ดเนี่ยกินยาพวกเฮามานำกันมาขอดิลงมาพี่เลยบ่เป็นหยังลูกจอยว่า
อืม
บ้านพวกนั้นกุ้มพอดีเขาตุ่มมาเลย
เนี่ยดอกมันก็มี
บ่แม่นเขาจะเอาไปแต่หึงแล้วต้นนั้นเขาจะเอาไปอยู่แล้ว
แม่นอยู่ดอกลุง
บางคนมัน
จังไดเขาก็บ่ให้ขามมาพี่ดอก เพราะว่าพวกนั้นเขาเป็นผู้เล่น
เขาก็เล่นอีลีนล่ะ
ติดซื้อเขาไปทำกันมันไปทำกันแค่บาทเนี่ย
ที่แรก
เขาก็แย่งกันพอดี
บ่แล้วบอกเฮามามาแล่นตัวนี้ก่อน
อืม
ลุงจอยก็ลงมาคือกันนี่บอกกระสุนเฮาไปส่งน่ะ
อืมแรงคืออะไรคือเก่าแหละของเขาเนี่ยคือมันไม่แรงกันเนาะ
มีแต่สองสามคนนึงเว้ยแล่นกูกับอาหนู
บ่เรื่อง สายไฟแรงสูงมันหอด หันเนาะ
แล่นแล่นต้องติดตามมันสิได้บ่ติดตามเตือนบ่ได้
ไปออกมาตัวไหนโลหนึ่งบ่
แม่
แล่นต้องติดตามอยู่เรื่อยติดตามอยู่เรื่อยเขา
คือสองโลจากหมอใหญ่
โลนึงบ่ได้เว้ย
กำลังสิเอาไว้ลุ่มเฮาไปเขาปีนขึ้นมาเทิง
โลหนึ่ง
อืม
ตัวหมออันนี้อัน
ลง
นี่อี
หนึ่งเนาะ
โลนึง
หยัง
นี่ซะหรอ
ขอไว้
บัว
บ่
ทำใบดินอย่างนั้นน่ะ
ห้าเดือนเอาไปเถียงกันอยู่ลุ่มบ่ได้เว้ย
ถ้าบ่ติดตามก็บ่ได้
อืม
บ่ได้อีหลีน่ะ
นี่คือคือคือ